สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธนะครับเนาะว่าคุณตายุทธเพิ่นจะให้แนวทางเลขตัวใดในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขของคุณตายุทธอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคไว้เด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ
วันหยัง วันพุธแม่นบ่ เลขประจำวันก็ตรง
ตรงปี
อ้าวคือแล้วก็สันมันเข้าสามตัวแล้วตะหยุดเนาะ ให้เลยเฮ้เลยเถื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนแดงคนออกคนจะบอกบอก
ครับโอ้ยเสียดายมากว่าท่านเพิ่นเนาะ
คุยกันนี่
นั่งคุยกันเมื่อกี้วะ
ไปไปเอียงคนว่าไป หาซื้อบ่ทันได้เปิดร้านว่า
อ๋อเพิ่นจะเข้าตลาดแล้ว
เขามาแล้วมันไปหาหมอนี่จองคิวยังคิวหมอเท่า
อ๋ออ๋อ ครับครับ
ก็บอกว่า ยังมันดูจำตัวใด
บอกเพิ่นไปแล้วแม่นบ่
บอก
บอกแล้วแม่นบ่
บอกกันรู้ไปแล้วตัวใดตัวใดให้บอกตัวนี้ละไปเลยว่า
ครับ แต่ว่าตรงคักประจำวันก็ตรงคักแม่นบ่
ตรงจนเข่าบดเนาะมัน
เข้าเบิดเลยแม่นบ่
กอมโพวอลงว่า
ครับ
งวดนี้ฟันไปเลยก็ได้บอกมุม
เอาเน้นๆเนาะ
นี่นี่เลยว่ามือนี้ งวดแต่งวดทั้งในใจว่าโจบมันบ่เข้ากันหนี
ครับครับแม่นอยู่ตายุทธก็บอกอยู่
เออ
เด็กประจำวันบ่เข้าบ่ตรง
เออบ่
มีเด็กเก่า
เออที่เขาอยู่กลางเนาะ
ครับ
ตามมังบอกกอกอยู่หันเนาะ
ครับ
กันกับเด็กอันนี้อยู่กลาง
อืม
บ่พลาดนะต้องมีสามตัวต้องมีตัวนึงก็มีแปดมาก
สองห้าแปด มีมีครับตัวหนึ่งมีแปด
ก็ยังบอก
ครับ
ก็ยังว่าต้องมีตัวใดตัวนึงแก่มากกันแม่นบ่เข้าก็ต้องมีตัวใดนึงแก่มากก็ยังบอก
ครับ
ก็ยังบอกนี่ยังบอก
จับเอาเลขเส้นใหม่ใส่ใครเนาะเอาศูนย์ใส่แปดศูนย์เนาะ
ไว้ไปที่หูเนาะ มันมักศูนย์จำแห้งเนาะมัน เพียงว่าว่าไหวว่ะ โอ้ยไปตีไก่ ให้เขาเปิดเบิ่ง ศูนย์สามมาแท้
ครับ
สามศูนย์ข้างล่างเนาะ
ข้างล่างสามศูนย์
อืม
ข้างบนนั่นน่ะสามศูนย์แปด
ว่าเที่ยววินมาตินมาวินบินซื้อไว้อยู่หัน พันสี่ลงทุน เจ็ดศูนย์สามมาเดียวมาถึง
<laughs> ผมสามศูนย์เจ็ด
สามสิบธันวาหรือ
ครับ
วันนี้ดินอยู่
เลขขึ้นหลัง
ซื้อไว้นะซื้อไว้มัน เจ็ดศูนย์สามหน่อย
มาลอยบ่
ครับ
สามศูนย์ศูนย์สามอีกซ้ำตัวละ
อืม
สี่สิบห้าสิบใบแม่มันซื้อไว้
ครับ
มันจะมาทิมในเปิ้นแดงมึงเยอะ
<laughs> โอ้ยสวยปิดสวยแปดอยู่
มันนี่จังมัน
จังเลยแมนบอตางวดนี้ตรงกับประจำวัน
ยัง เขาประจำ
มันเขาสามโตเด้อ
งวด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 บอกเขายังบอกเขาก็ประจำมันบ่ถือก็ยังบอก
ครับ อืม
แต่ว่าตรงนี้ตัวได้คล้องน้ำเหมือนยังบอกแม่ว่า
ครับมันก็ติดมาตัวหนึ่ง
มันก็ติดแปดนี่มากจน
ติดแปดมาตัวหนึ่ง
ตีมันไม่ขึ้นอยู่พี่ ศูนย์สามเจ็ดอยู่ทั้งบน
อยู่ข้างบนแถวบนบ่ครับ
อยู่เลขประจำวัน
ครับครับ
อันนี้ จังเลยอยู่
ตรงกันเลย
พอวอตัวนี้ครับอยู่
อ๋อ
เขาก็เลขสวนเอา
ครับครับ เอาแคนแคนมัน
ถึงในถึงกันจะงวดสิมาก
<laughs> มันผิดพลาดเลยเนาะงวดเมื่อกี้เนาะ
อืม
คุณตายุทธครับ
แย่ก็มีเนี่ย
อาจารย์ยุทธหรือว่าอาจารย์ยุทธ
โทษโทษโทษ
มันเป็นอย่างที่บ่ค่อยติด
เขียนใหม่ค่ะ
ว่างเป็น
เดี๋ยวที่เขียนเอาเขียนนั่นแหละ
มันมักหลวมอยู่เจ้า
ฮะนี่แม่เขาคอยนี่ไหม
มักหลวมก่อน ฮะ
สองห้า
มันกดบ่เข้าเลย
ทำไมไม่เข้า
เออแปลกว่ะ
เน้น
ตัวเดียวตัวนี้แหละที่เป็น
ได้
ตัวเดียวแขนแขน
เน้นยังไร
อันนี้หาเอียง
กดบ่ขึ้น
เป็นเรียกเด่นเหรอครับ
เออเน้นหา
ครับสวัสดี
ได้
เอ็ด
ครับ
อีก
เน้น
สวัสดีครับ
หา
หา
เปิด
ไปเลย
เออแล้วนี่
เอาเน้นหา
เปิดไว้เลยเลยล่ะ
อืม
เด่นบ่
เออห้า
เน้นเน้น
อ่ะ
ผู้ใดมักเมื่อยก็เมื่อยได้เลยหา
แบบนั้น
โอ้ยสาดเถอะ
เน้นหาแล้วของเราเนี่ย
ตาตื่นไม่หรอวะ
เออ
ภายในสามตัวตรงมีตัวตัวหนึ่งกันบ่เขา
คันคันมันบ่ติดมันต้องเหลืองเนาะ
อืม
อืม
เอ้าบ่ติด
เดี๋ยวฟัง
มันก็เป็นจังซี่วะ
ก็บ่ติด
แต่ว่าที่จังนี่งอนเบิ่งละ
บ่ได้ก็เอาตัวนี้ล่ะ
คิดตรงมือว่าตายุทธ
มันเขา
ฮะ
คิดตรงวันแม่นบ่
มันเขาก็ประจำวันนะเขา
บ่ขึ้นไหมเจ๊ตัง
ครับ
งวดนั้นบ่เขาประจำวันเนาะ
แต่จังว่า
อ่า
ครับแต่ว่างวดนี่ตรงเลยแม่นบ่ครับ
ก็บอกกันอยู่ งวดมันตรงเป๊ะเลยว่ะ
ครับ
แต่ว่าเราจะไปซื้อหลาย
ว่าเขาว่ามันบ่อยู่
พันคุณพันกับพ่อสามตัวหลังจากนั้นก็
ปกติมันต้องอยู่เนาะพ่อเธอ
ไม่ซื้อหลายแม่นบ่
กลับไปกลับมาตัวละ หมื่นสองหมื่นพอแล้ว เงินซื้อตัวละหมื่นสองหมื่นพอแล้วอย่าไป
ครับผมท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงกาเดินทางมาที่อำเภอสมเด็จบ้านหนองไผ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งเคยมาขอโชคขอลาภขอตัวเลขได้ๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง
ซื้อหลาย
เออตัวเดียว
กับ ตายุทธครับผมตายุทธเนาะครับผมซึ่งช่วงหนึ่งกระดังจนว่าอู้ คนในอำเภอสมเด็จนี่ว่าหูจักตายุทธเบิดสมบูรณ์ทุกคนเนาะก็เลยต้องเดินทางมาขอน้ำตายุทธอีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้มาเบิ่งสูตรหวยคำนวณแต่ว่าของตายุทธนี่จะบ่หลายได้ครับท่านผู้ชม สูตรหวยคำนวณจริงอยู่แต่ว่าหันจะมีแค่ เลขชุดเดียว
ชุดเดียวแขนแขน
เนาะ
ครับนะ
ส่วนมากจะเป็นจังสี่ครับผมกราบสวัสดีครับตายุทธกราบสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ตอนนั้นแล้วให้เท่านั้นมันไปให้หลายตัวเนาะ
ตัวใดเนี่ยตา
นี่
แต่ตัวใดเนี่ยครับเนี่ย
สองหาเก้าสองหา
เก้าสองห้าครับ
เด่นตัวใดคะ
เด่นห้า
เด่นห้า
เก้าสอง
เก้าสองห้าเด่นห้า
เก้าสองหาวิ่งหา
บ่บ่มีสองตัวบ่ครับตายุทธ
สองตัวก็สองหาเนี่ยอัดไปเรื่อย
โอ้เอาสองหาเลยแม่นบ่
ซื้อเป็นปีบไปเรื่อยขายยังยิ่งไปเรื่อย
จัดให้เป็นปิ๊บเลยมั้ง
ไม่พลาดไม่พลาด
นี่ค่ะ
มันใจคักบ่
แต่บาคูนไว้เนี่ย
คุณแน่
หันลางแต่ว่าส่วนส่วนมากมันขึ้นบน
โอ้ครับครับครับ
ส่วนมากสูตรนี่มันเป็นบนบ่ตา
ส่วนมากมันศูนย์เป็นบนหลายกว่าลาง
ครับ
สิบตัวที่มีอยู่ลางอยู่ประมาณสอง
โอ้ครับครับครับ
แต่ว่าบนบนมันจะเขาเขาจังจังเติบเลย
ครับ
เขาเขาสามตัวเลยบ่ครับ
สามตัวบ่มีกลับมีหยังเลย
โอ้ตรงตรงๆเลย
งวดนี้ประจำวันเขาอีกซ้ำหัว
ครับ
อืม
จังเพราะหยังน่ะบอกนี่เด่นครับ
ขอบคุณถ้ำบ่ครับ
บุญธรรม
อันอันบ้าแอม
งวดนั้นงวดงวดนั้นว่าบ่เขาประจำวันก็บอกเยอะไหมบ่
ครับงวดที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ติดแปดตัวเดียวนะครับเนาะ
ประจำวันก็ได้บอกแต่ว่าตรงมีตัวนึงเกี่ยวกับตัวนี้ก็ได้บอก
ครับ
สามตัวตรงนี้ตัวนี้เขาก็ไม่เขาแปดเนาะ
ครับ
งวดมันเขาเวิดเลยบัด
ตรงเป๊ะบ่ครับ ประจำวันก็ตรงเลย
ตรงเป๊ะ
ครับ
หาเด่นเลยอยู่หั่นก็ได้
ครับ
มีทุนอย่าไปซื้อหลาย วิ่งหาจักสี่ห้าแสนก็พอแล้ว
โอ้เด็กเมื่อย
วิ่งเรียกนั้นก่อนครับคุณพ่อ
ห้านั่น
เรียกห้าเรียกห้า
วิ่งเลยไม่ไม่ลูกทุน
ตายุทธให้วิ่งหาท่านผู้ชม
เน้นหาอย่างเดียว
เอาบาทหนึงไม่ได้สองบาทมันสามก็ทุนมันแสนหนึ่งก็ได้สามแสนนึง
เอาตัวหน้าตาเนาะ
ตัวนั้นแหละเจ๊เขาไปซื้อ
สอง
เออเก่าต้องเอาก็ร้อยคูณร้อยไว้ก่อนฮะมันออกเต็มโตแม่ว่าล่ะ
ไว้ไปหา
มันเอากันช็อตไว้
จะไปซื้อสลากกินแบ่งไว้แล้วหาเดือนร้อนที่หนึ่งเนาะ
จากมันที่มีโมมีแหละ
นี่มันยังใหม่ๆอยู่พึ่งเขาเจ้าพึ่งเอาออกมามีอยู่ดอกเลขพึ่งปล่อยมือแรกมันสิเบิดไว้แต่เก้าสองหานี่แต่ว่าเลขดังเลขสองหานี่
เนี่ยก็จังจีละเนี่ยย่อมนะ
เอาเลขดังไปยายบัวกะของยายบัวก็ได้สองหาคือกันได้นั่นฝันนั่น
ต้องเฝ้า
ยายบัวก็ได้
ตายุทธ
แม่น
มันก็จักมือแล้วปล่อยงวดก้อนก็ปล่อยเนาะปล่อยว่าเต็มอันห้วย
ดังไว้ตัวเลขของยายบัวก็ได้
ทุกบ้านมันค่าสอบเนาะงวดก้อน
ค่ะ
ทั้งยายตอมอยู่กรุงเทพว่าค่าสอบซุ่มเลขเขาสิซื้อห้วยไม่ถือก็บอกเลยเขาซื้อสิบปีจักสิถือบ่ถือก็ยังอัดอยู่ห้วยซื้อหัวแล้ววะ
ก็ต้องไปหาสลากกินแบ่งเก็บไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะยายบัวของเพิ่นก็เป็นสามสองหาครับ จะเป็นเลขตัวเดียวกันกับของ
อันนี้เก้าสองหา
แต่ของตายุทธนี่จะเป็นเก้าสองหาครับแต่เลขเมื่อยตายุทธบอกว่าให้ มีแสนวิ่งแสนมีล้านวิ่งล้านครับก็คือหาวิ่งหาบ่มีขาดทุนมีแต่ได้กับได้แต่หยุดว่า
ถูกต้อง ได้ครับได้
ครับจะไปเฮ็ดอย่างอื่นมันเมื่อยเพิ่นว่า
ลงทุนแสนหนึ่งก็ได้สามแสนก็ทุนแม่ว่าล่ะ
เอาตัวนี้ละ อืม
ครับ
อืม
โอ้แสดงว่าแลน้หานี่บุเม
โอ
มันก็ดีก็กรีดยาง
ยเนาะ
อืม
แม่ว่าล่ะ
แล่นหานี่แน่นอน ตายกสั้นทุ่งให้แน่นอนแล่นหานี่
จักเปอร์เซ็นต์ก็จักเปอร์เซ็นต์ก็
ไผมีทุนก็วิ่งไปเลยเนาะ
เก้าสิบเก้าไปเลยหานี่
เก้าสิบเก้า
ที่
ต้องมีเลยมันจำนวนสามตัวต้องต้องมีหา
เออโทษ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 
อืม
ถูกต้อง
ค่ะ อืม
เก้าสองห้าเก้าสองห้าเลขเมื่อยตายุดบอกว่าให้
แลนห้า
แล่นไปเลยครับหานี่แล่นไปเลยบ่มีพลาดบ่
ห้า
ไผ
มีเมื่อย
ไผมีทุนหลายก็วิ่งหาเนาะ
แมน
เออเอาจะไปวิ่งหลายผู้มีหน่อยก็จักแสนหนึ่งผู้มีหลายก็ห้าหกแสนก็ดึงไป
แต่ว่าคัน
ห้าหกแสนก็ล้านกว่าน้องก็เอาแล้ว
ครับ ครับโอ
ค่ะ
้
ว่าใครโคคนมั่นอยู่เลยแม่ว่า
ใช่
แม่ว่า
แม่นค่ะ
น่า
ไผก็กลมันกรีดยางเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออแม่น อยู่ว่าหมอที่ผ่ามือออกเท่านึงเนาะ
งวด งวดก้อนนี่ผมบ่ได้มาแต่หยุดให้วิ่งตัวใดงวดก้อนนี่
นี่นี่ พี่พี่คนตลอด
โอ้ต้อง ต้องถามบุญธรรมนำโชคเนาะครับเนาะ
หุ่นทำมาตลอด
งวดก้อนนี่แต่หยุดให้เพิ่นให้แล่นตัวใดบุญธรรมบ่สู่ฟังหน่อยครับ
เพิ่นก็บ่มั่นใจเพราะว่าเลขเพิ่นบ่ตรงประจำวันครับแต่ว่า
เออ
อ๋อ
งวดนี้เพิ่นมั่นใจอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นตรงเลขประจำวัน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
งวดนี้มันใจแห้ง
งวดก่อนบอกว่าว่าตรง
ครับ
ก็ได้บอกกันอยู่ว่าบ่ตรงเนอะก็ได้บอกกันแต่
ครับ เพิ่นก็
อ๋อ
ว่างวดเป็น
บอกอยู่ว่ามันบ่ตรงครับ แต่ว่าต้องติดมาตัวหนึ่งก็ติดดีๆคือติดเลขแปดนะครับ
อืม โอ้โอ้โอ้
ครับ ภายในสามตัวต้องติดมาตัวหนึ่งครับ
แต่งวดนี้มันใจแห้งมันใจเก้าสิบเก้าบนละ
ปกติหนึ่งในสามนี่ต้องเขางวดนี้
เขา
เขาสามบ่
จักเก่าหยังก็เบิ่งเอาอยู่หั่นน่ะ
เขาเบิดสามตัวบ่งวดนี้
เนาะ เขาก็ ตัวเต็งไว้เนี่ย
โอ
กันช็อตของมีหากไม่ว่าล่ะ
้ค่ะค่ะเน้นๆดิ
ครับ
หามัน
เน้นๆนะคะท่าน
หามาสาม
แต่ว่าต้องมีตัวหนึ่งเขา
หามาสามตัวอยู่แต่มันสลับกันเนาะแต่หยุดเนาะครับบ่บ่บ่อันนี้ไว้มันบ่ได้ได้แม่นบ่ล่ะ
ก็แล้วแต่แล้ว ผมซื้อไปปั๊บนี่ยิ่งตรงตัวโอ้ยซื้อเลขเลขว่าเป็นชุ่มเจ้ามือว่า
อืม
เขาไปยิงพวดพวดไปเลย
เขาเขายิ้มเลยแม่นบ่
เจ้า จนเจ้ามือว่าเจ้าซื้อเลขไปห่วยดึงแม่ตัวเดียวไปเลยบอกบอก
ซื้อเลขนักเลงตัวเนี้ย
เขาหายเลยขนาดเจ้ามือยังหาย
จะไม่ยังหาย
ขนาดยังบอก ถ้ามันเสื้อก็ว่ามันก็ถือเนาะอันนี้ดึงพวดพวดไปเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ถือพวดถืออะไรนะสาใจก็ถือความความว่าอย่าง
แต่พอเที่ยงไก่เน้นเป็นของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
มันสลับ
ถ้าตัดสองตัวนี่ถูกกับทุกงวดเนาะตาเนาะ
บ่แน่เด้อครับ เก้าสองหาอาจจะมาเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะเนาะเจตังเนาะ
ตัดบนตัดล่าง
เออหาเอาหาเอาหาเอา
บ่แน่เด้ ครับอาจจะมาเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้อครับท่านผู้ชม
อืม มันมีอยู่ที่แยกยังก็ซื้อไปเก่าต้องหาลงใต้ซื้อไปโลด
ค่ะ
เพื่อมันเจอมันจะมีบ่ล่ะก็เบิ่งก่อน
สุกมันหมานสุกุทุกคนนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าตรงวันนี่เนาะตาเนาะ
ตรงวันมันเข่ามันมัน
คำนวณตรงวันเป๊ะแมันบ่
เก้าสองห้า
มันปีนะที่บอก
สองหานี่เน้นๆเพิ่นว่า
เดี๋ยว มาถ่ายกัน ถ่ายถูกเปล่า
สุกๆมันหมานสุกุทุกคนนะคะ
ตอนนั้นบ่ได้หลายตัวเด้ล่ะบ่ได้ไป เอาพ่อสิบตัวเศร้าตัวมันก็เปลืองทุนตายเท่านั้นเนาะ
ตัดใหม่ ได้ผ่าไปโยน
สุดท้าย
ครับ
เอาไป
นี่ก็ขอบคุณคุณตา
อืม
ตายุทธเพิ่นก็ให้เน้นๆสามตัว
ยุทธให้อยู่ดีมีแห้งคือสิบ่ได้กรีดยางดอกพี่น้องงวดนี้นั่นข่าวสามโตแน่นอน แม่นจะบ่ตา
จ้าจ้าจ้า
นี่จ้ะ
เก้าสองห้าเนาะตาเนาะ
ตาว่านะคะ
เก้าจองห้าเก้าจองห้า
ครับครับ
นิ่นหาไปเลย
เน้นหาไปเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะโชคดีมันมาสุขทุกคน
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลขสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธเนาะครับเนาะคุณตายุทธเพิ่นก็ให้แนวทางมาในงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคุณตายุทธเพิ่นให้ตัวเลข เก้าสองห้า นะครับ เก้าสองห้า เด่นห้า นะครับ เก้าสองห้า เด่นห้า ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคกับเสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ